สบายดีพี่น้องมึงเน้อสิาพาไพ่เก็บเพชรนา่งพาเนาะที่ปลูกไว้อันอีก็รอบรอบบ้านเห็นปยเนาะเดี๋ยวไปเก็บ รอบๆบ,บ้านก็จอมานหนี่งพกในจังหน่อย เบนี่เากำลัเก็บกันเลยเห็นมั้ใส่ตะการเดีวนี้นีกระดง่เร่ยง่นม้ง่ อเ,เอแล้ววันนี้ก็เก็บได้แล้วกินนังได้เท่านี้ละมันออกโบไลายว่วงน,นี่กระสบเป็นบอนปลูกพักของค่อยปลูกไว้ มีพักซีลาวบ้านห้องห้องอ่ะพักห้องป้อมในพักห้องป้อมคนท้ายห้องอ่ะซีมีซาลาเน่ตัวนี้ก็น้ำงามเนะี่ยตะไคร่ก็มีปลูกไว้ต้นมะเพสนั่นเอง ่ากับมีเดอเนี่ยอันนี้ก็เนี่ยห้องเป๋บอ่คนไายห้องอ่ะพักซีพลังเนาะโอเคหอมเป๋ กะเพรามันแบบอะไรมันหล่นใส่นะยังบด้ใส่กระถางซ้อยุบ้านกับเสื้อบ้านนี่แหละพี่เนาะบ้านเจ้านายค่ะ